สัมพันธ์สักหน่อยนะครับเนาะ รายการต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ผูกข้อไม้ข้อมือแล้วก็เป็นการขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ในการใช้ชีวิตปีใหม่นะครับเนาะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาค กิจกรรมต่อไปเราจะต้องไปทำกันที่ สนามพูดนะครับเนาะเอาใครไปคนละใบนะครับเนาะ
ต่อไปก็เป็นการผูกข้อไม้ข้อมือนะฮะ ลูกหลานตีปิกมา
อันทุนนะ
เราก็ได้หับพรจากคนเฒ่าคนแก่นะ
โต๊ะเราบัวแต่อาจจะตู้เวสวนตู้เวนองก็ดุยที่จาเนี่ยแต่หาตู้เนี้ยอาจจะเฮ็ดตามบัวหนูหนูว่ายังกวางว่าบัวเด่นหนูว่าเจ้าน้ำเจ้าบัวข้างนอกเนี้ย นอกจากก็บัวกันเนี้ยเกี่ยวห้างเนี่ยติดตั้งเราเกี่ยวเราเกี่ยวอาจจะอาจจะตีว่าต่อเดียวนี่
ภาพนิ่งก็อยากได้ภาพเคลื่อนไหวก็อยากอัดนะครับตอนนี้ เพราะว่าโอกาสที่จะได้ภาพสวยๆนี่ มันต้องอยู่ในช่วงพิธีการเลยนะ แต่ เวลาเขาไปถ่ายภาพนิ่ง กล้องวิดีโอมันก็จะ มาได้อัดนะ เดี๋ยวคงต้องใช้ความสามารถพิเศษ ในการมือซ้ายถือกล้องวิดีโอมือขวาถ่ายรูปนะครับ วันนี้ได้ภาพสวยๆพ้องแล้วครับ นี่ นี่ติดตามได้นะช่องอย่างก็ ช่องอย่างก็
ไอ้หนุ่มลายดอย
ไอ้หนุ่มลายดอยนะฮะนี่
แล้วก็พะเยาน่าอยู่นะครับ
อ่าอีก
เฟซบุ๊ก เฟซบุ๊ก
อีกหนึ่งช่องคือ
พะเยาน่าอยู่
อ่า
เฟซบุ๊กนะครับ
เฟซบุ๊กพะเยาน่าอยู่ ได้ทั้งภาพนิ่งได้ทั้งภาพเคลื่อนไหวไปชมกันได้ครับผม ไอ้หนุ่มลายดอยนะฮะ อ่า
เดี๋ยวเป็นตัวแทนนี่เดี๋ยวให้
แสงเริ่มมาแล้วนะบรรยากาศวิวเริ่มสวยนะ นี่ฮะโอ้โห ปางกุเลาะครับ <laughs> อันนี้แต่งตัวอีนี่นะอ่อนลงจะนั่งนะครับเนาะเป็นเด็กเลยนะครับเนี่ย <laughs> เป็นดูเด็กขึ้นเลยครับสวัสดีครับ
บอกแล้ววันนี้ทุกคนจัดเต็ม
อืม หน้าเด็กหมดเลย
จำไม่ได้แหละ
<laughs> จำมาได้เลยครับ <laughs> แต่งชุดนี้นะหน้าเด็กเหมือนกันเลยเหรอ นี่ฮะสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ แล้วตั้งลุ่มนี่แม่หลวงต้องมัดมือฮื้อแล้วกันเนาะ
เจ้า
ต้องมัดมือกันแล้ว เดี๋ยวเตรียมไข่ไปฮื้อมัดมือสักหน่อยกันเนี่ยผมเตรียมมาแล้วนี่
นะ
ได้หลายแกนแล้วนี่
ได้หลายแกนะอันนี้ยังไม่ได้ให้ได้ให้ที่ไหนจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
<laughs> ครับ
ให้ที่หลังนะเจ้า
ได้ครับ
เอาใส่นี่ตั้งหมดเลยกันเดียวมันห้องห้อง
คืออ่าให้ศีลให้พร
ขวัญแล้วก็เลยก้อยมัดคือ
รับปีใหม่อย่าง
ครับ
ก้อยให้ใคร
อ่าอันนี้เป็นไอพิธีกรรมต่อไปนี่เป็นเนี่ยอย่างกันพ้องครับเนี่ยอัน
ต่อไปนี่
ครับ
ก็ก็เดี๋ยวก็กินข้าวกินข้าวเสร็จก็เลยมันห้องขวัญมามัดมือมาได้เจ้า
อ่าอันนี้คือ
อ๋อห้องขวัญมัดมือ
จาก
เจ้า
อ๋อ
ที่เรานับถือแล้วก็ไปรับศีลรับพรจากผู้ใหญ่
ครับ เนี่ยระวัง
แต่เดี๋ยวเบิร์ตอ่าประมาณ
ครับ
สิบเอ็ดโมงพวกหนูหนูนี่ก็จะไป เอ่อห้วยป่าลันไปแสดงที่นู่นนะคะอาจจะไม่ได้ดูแล
อ๋อ
take care เนาะ
ไม่เป็นไรครับไอ้ห้วยห้วยปลาลันที่
ตอน ตอนแรงอ่ะไปไปนี่ประมาณประมาณสิบ
แต่เดี๋ยวเย็น เออ
สิบเอ็ดโมง
ห้วยปลาลันคือที่ไหนครับที่ที่ไหน
ประมาณ
พานค่ะเขาขอไปร่วมงานทางนู้น
ไปปะ อยู่ที่อำเภอพานอ่ะ
อ๋อเด็กๆกลุ่มนี้จะไปที่พานด้วย
เขาก็จัด ใช่ค่ะ
อ่า
ที่เด็กๆที่เต้นเนี่ย
เขาขอเชิญไปทางนู้น
ไม่เป็นไรครับ
แต่ว่าทางนี้กิจกรรมมีตลอด
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวแข่งกีฬามี
ตอนเย็นเด็กก็จะมาแสดงอีกสามชุดข้างหลัง
ครับ โอ้ไปกลับเลย
ยาว <laughs> ไปกลับแล้วมานี่ต่อ
ไปเสร็จปุ๊บกลับมานี่อีก โอเคครับอืม
แล้วอีกน้องไหน
นี่ฮะ นี่ฮะเด็กๆก็เริ่มมี <laughs>
เร็ว เร็วเร็ว หนึ่ง
โอเค อ่ะอันเดี๋ยว ผมขออนุญาตถ่าย ภาพนิ่งก่อนนะฮะ เดี๋ยวเรามาเก็บภาพกิจกรรมด้วยคลิปวิดีโอแหมกัมนะฮะ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ